วันนี้มาดูเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันก่อนนะครับหลังจากเดินทางมาอย่างยาวนาน 20 ปีนะครับวันนี้กฎหมายฉบับนี้ก็มีผลบังคับใช้แล้วนะครับซึ่งก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียขออภัยครับในเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียนะครับที่รับรองกฎหมายฉบับนี้ ในส่วนของนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับคู่รัก LGBTQIA+ นะครับในการสมรสแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายในคราวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่กฎหมายไทยนั้นสามารถรับรองความหลากหลายทางเพศและก็เกิดความเท่าเทียมกันครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความยินดีนะครับเนื่องในโอกาสที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ในวันนี้ครับ ทำให้ต่อจากนี้ทุกความรักของคนไทยจะถูกรับรองทางกฎหมายทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี พร้อมทั้งขอบคุณนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่มุ่งมั่นทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มที่ รวมทั้งขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งจากฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและสมาชิกวุฒิสภาที่ร่วมกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้ผ่านกลไกของรัฐสภา ตลอดจนสื่อมวลชนนะครับที่เป็นกระบอกเสียงในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารช่วยทำลายมายาคติ และอคติที่ฝังรากลึกในสังคม และที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณภาคประชาชนพี่น้อง LGBTQIA+ ซึ่งเป็นแกนนำสำคัญที่ทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับนี้มีผลบังคับใช้ในวันนี้ได้สำเร็จครับ ทำให้ประเทศไทยเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เป็นประเทศที่ 3 ของเอเชีย ที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยนั้นรับรู้และเคารพในความแตกต่างหลากหลาย ทั้งเรื่องของเพศสภาพและเพศวิถีนะครับทำให้ทุกคนมีสิทธิและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เพราะความแตกต่างนั้นไม่ใช่ข้ออ้างในการเลือกปฏิบัติและการยอมรับความหลากหลายทางเพศก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยครับ
ค่ะการสมรสเท่าเทียมกฎหมายนี้ก็จะครอบคลุมไปถึงคนไทยในต่างแดนด้วยนะคะ